โอเค องค์นี้เป็นเป็นพระที่ผมไม่รู้จักเนาะเดี๋ยวต้องถามเพื่อนดูว่า นี่เป็นองค์นี้เป็นพระอะไรนะเนี่ยผมให้ดู ให้ดู ให้ดูรูปทรงก่อน อันนี้อันนี้เรียกพระอะไรครับเพื่อน
อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพเล็ก อาจจะเรียกไอเนี่ยพระปิลัน
ปกโพแล้ว พระปีลันเหรออ๋อพระปีลัน
อ่า พระปิลันพิมพ์ปกโพเล็ก
อ๋อผมไม่รู้จักแต่เคยได้ยินชื่อว่าพระปีลันปีลันเนี่ย
อ่า วัดระฆังเป็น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 พระวัดระฆัง
อ๋อนี่คือปี อ๋อนี่ก็คือพระวัดระฆังเหรอ
อ่าพระวัดระฆัง
อ๋อวัดระฆังเป็นคนสร้างเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่สมเด็จโตใช่ไหม
อ่า อ่าไม่ใช่เพราะว่าเป็นของลูกศิษย์สมเด็จโต
ทันท่านไหม อ๋อเหรอ
อ่าแต่ว่าทันสมเด็จโตนะเพราะว่าหม่อมหลวงทัศ เนี่ย
หม่อมหลวงทัศน์
เสนีวงศ์อ่าณอยุธยาเนี่ยท่านบวชเป็นสามเณรติดตามสมเด็จพระจารย์โต
อ๋อ โอ
อื้มก็ ในตำนานก็ท่านก็เป็นสามเณรองค์ที่ติดตามสมเด็จเนี่ยไปปราบผีแม่นาคนี่แหละแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าไป
ไป อ๋อ แม่นาคพระโขนงเราเนี่ยนะ
อ่าเป็นคนที่แบบว่าไปเจาะกะโหลกแม่นาคให้สมเด็จโตสะกดวิญญาณแล้วก็ ทำปั้นเหน่ง
แล้วก็เอามาตำปั้นเหน่งเนี่ยเหรออ๋อ
อืมนั่นใช่นี่นี่นี่ก็คือว่าอยู่ในตำนานถ้าเราเคยดูหนังเรื่องแม่นาคอะนะอืม
อ๋อเหรอ อ๋อ
แต่จริงๆแล้วตำนานนี้ก็มีมาก่อนที่ก็จะมาทำเป็นหนังนะ
อ๋อก็คือนี่คือเป็นพระ
อืม อ่า
ของลูกศิษย์สมเด็จโตตั้งแต่ตั้งแต่เขาอยู่กับสมเด็จโตตั้งแต่เป็นเณรเนาะ
อ่าจนแบบว่าจนท่านเป็นพระอ่ะแล้ว
ไล่มาจน จนพระจนจนแบบมีแบบ
แบบว่าพระพระรุ่นเนี้ยเขาจะมีชื่อเรียกว่าไอ้นี่ ตอนที่ท่านได้รับเลื่อนสมณศักดิ์อ่ะเป็นที่สมเด็จพระพุทธบาทปิลัน
อ๋อ
เอ่อแล้วซึ่งว่า ในตอนนั้นเนี่ย สมเด็จพระจารย์โตอ่ะท่านยังอยู่ท่านยังไม่ได้มรณภาพก็คือท่านก็มีประทานมวลสารให้ให้
อ๋อท่านยังอยู่ เออ อ๋อให้ให้มวลสารมา
ให้ อ่าให้มวลสารที่ว่าสร้างสมเด็จวัดระฆังของท่านเนี่ย
อ่ามาทำมาทำตรงนี้เออ
อ่ามาผสมแล้วซึ่งว่าของพระของ ของ พระปิลันเนี่ยจะมีทั้งเนื้อขาวแล้วก็เนื้อดำเนื้อดำเนี่ยเกิดจากการที่ว่าเผาผงใบลานตำรา
อืม อืม
เก่าอะไรพวกเนี้ยที่ว่าชำรุดเนี่ยมาผสมกับผง
อ๋อ พวกผงใบลานแล้วก็พวกพวกแบบนางนะใบลานเก่าที่เป็น
อ่าอ่าใช่ใช่ที่ว่าชำรุดเสียหายแล้วเนี่ย
คัมภีร์ต่างๆอะคัมภีร์ต่างๆมาเผา อ๋อเพราะฉะนั้น
อ่า เพราะว่าก็ ในองค์ของ ที่ผสมใบลานเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดคราบไขที่เกิดจากใบลานไง
ก็เรา อ๋อ ก็เลยจอกสีเป็นสีดำๆนะมีสีดำ
อืมใบใบใบลานนี่จะเป็นสีดำไง
อื
แล้วก็ไอ้ที่ว่าเราเห็นสีขาวสีอะไรนี่ก็เป็นมวลสารของ
ม อืมของ
อ่า ของพระ
วัดระฆัง
อ่าของพระสมเด็จ
ของสมเด็จพระจันทร์โตอ๋อ
อะไร นี่แหละแล้วก็มีมวลสารของท่านที่ท่านลบผงเขียนผงทำขึ้นมาผสมลงไปด้วยอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ เขามีหลายไซส์ไหมเพื่อน
เขาก็มีพิมพ์ใหญ่นะอืมพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ก็คือแบบว่าลักษณะก็จะองค์ใหญ่กว่านี้
อ๋อมีพิมพ์ใหญ่
อ่าพิมพ์ก็จะไอ้นี้คนละแบบกัน
อืม อืมแต่ของเรานี่มีพิมพ์พิมพ์
นี่เราเป็นพิมพ์เล็ก
ใช้ ไซส์เล็กเนาะ
อืมพิมพ์เล็ก
เออเขาเรียกสมเด็จปีลัน อ๋อก็คือลูกศิษย์ใกล้ชิด
แล้วในพระของท่านท่านท่านก็มีหลายพิมพ์มีพิมพ์ซุ้มประตูมี พิมพ์ไอ้นี่เปลวเพลิงอะไรพวกเนี้ยซึ่งว่า เราเองก็ไม่ได้ มีสะสมถึงขนาดนั้นเพราะพระของท่านเนี่ยเป็นพระที่ว่าค่อนข้างจะหายาก
อืม มีจำนวนน้อยอะดิ
ไม่น้อยนะแต่เออแต่ว่าท่านจะแจกแล้วก็คือแบบว่า
อ๋อเหรอ
มันยังอยู่ในยุคของรัชสมัยรัชกาลที่ห้า
อืม
ใช่ไหม แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าคนที่จะได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นพวกที่แบบว่า เป็นพวกขุนนางเป็นอะไรพวกเนี้ยนะ
เออ เป็นคนชั้นชั้นบนน่ะข้าราชการชั้นบนน่ะเออเจ้าขุนมูลนายว่างั้นซะ
เออว่าคนธรรมดา เออคน คนธรรมดาก็ไม่ค่อยจะมีใครมีพระของท่านหรอก
อ
เออืแล้วจนตกมายุคหลังๆเนี่ยถึงแบบว่ามีการตกทอดแล้วก็มีการ
ม
มาอยู่ในมือของ
ของประชาชนทั่วไปคนทั่วไป
เอ่อทั่วไป เพราะส่วนหนึ่งก็จะมีบรรจุกุไว้
อืม เอาเหรอเอาไปบรรจุกุ
อืมพระพระท่านมีบรรจุกุไว้ที่วัดระฆัง
แล้วองค์นี้องค์นี้ได้องค์นี้องค์นี้มีกุไหมเป็นกุไหม
องค์นี้ไม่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 ใช่ไม่ใช่
ที่ที่เพื่อนดูไม่ใช่ใช่ไหม เราทำแบบคล้ายๆเอ่อ วัดระฆังก็คือกดกดพิมพ์ใช่ไหมครับแต่เนื้ออาจจะเป็นเนื้อที่ว่าเผาเนื้อผงใบลานเนื้ออะไรเนี่ยผงคัมภีร์อะไรต่างๆก็เลย
อ่าก็คือ อืม
ออกเป็นสีดำๆเนาะ
อืม
สีดำๆนิดนึงแสดงว่าอายุพระก็ไม่
การแกะบล็อกพิมพ์แกะอะไรพวกนี้ก็น่าจะเป็นฝีมือของช่างหลวงนะช่างวังหลวงอะไร
อืม อืม
ช่างกรมช่างสิบหมู่อะไรพวกเนี้ยเพราะว่าดูลักษณะพิมพ์ทรงคือละเอียดไงรายละเอียดมีเยอะใช่ไหม
อืม อืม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 ใช่ใช่
อืมเนี่ยการแกะพิมพ์มีก้านกิ่งใบโพ
เออ
อืม
เพราะอายุพระก็ต้องเป็นร้อยปีอะนะเพราะทันทันปลายปลายปลายของของสมเด็จโตเนาะ
อ่า อ่าใช่
สมเด็จพระจันทร์โตเนี่ยใช่ไหมล่ะ
อืม
เออแล้วอันนี้ไม่เราก็ไม่รู้ประวัติว่า ท่านท่านท่านได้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 ปลุกเสกให้ด้วยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเอาปลุกเสกด้วยเหรอสมเด็จโต
ปลุกเสกด้วยสมเด็จ อ่าเพราะว่าพระพระปิลันนี่เขาจะเรียกพระสองสมเด็จนะ
เออ เอาเหรอ
เออเพราะว่าสมเด็จพระจารย์โตก็สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีใช่ไหมฉายาท่านใช่ไหม
เออ เออ
อ่าแล้วก็นี่ หม่อมราชวงศ์ทัตนี่ก็พระพุทธบาทปิลันใช่ไหมเออเขาก็ถึงเรียกว่าพระสองสมเด็จ
อ๋อ อ๋อเหรอโหก็ไม่ธรรมดาดิเนาะ
เออ อ่า
โอ้
เพราะว่า
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าจะว่าไปแล้วนะรู้สึกว่าจะหา ยากกว่าสมเด็จวัดระฆังด้วยซ้ำไป
ใช่ไหม
อืม จะหายากกว่าสมเด็จวัดระฆัง
เขาว่าอะไรรู้ไหม แรกๆท่านแจกเฉพาะเจ้าขุนมูลนายข้างในด้วยเนาะท่านไม่ได้แจกแบบ
อ่า
แบบแบบทั่วไป
อืมแบบอย่างสมเด็จพระจันทร์โตก็ยังมีแจกชาวบ้านเวลาท่านออกบิณฑบาตหรือท่านไปอะไร
ใช่ไหมล่ะ อืม
เนี่ยก็ยังมีแต่ว่าของสมเด็จทัตเนี่ยไม่มี
สมเด็จทัตเนี่ยนะแล้วก็แสดงว่าพระพระปิลันเนี่ย
อืม
แสดงว่าถ้าจะได้มาก็ต้องตกทอดมาตั้งแต่พวกที่แบบเชื้อสายเป็นตระกูลเจ้าขุนมูลนายมานะอยู่ในมือมาส่วนใหญ่เป็นงั้นแล้วก็พอนี้ลูกหลานเหลนอะไรมาก็ค่อยๆมาระบายออกมาอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า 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 ก็อาจจะ
ว่าใครจะได้มาอะไรเงี้ย
จะเป็นไปได้เพราะว่าอันนี้
น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ เพราะนี้ท่านไม่ได้แจกทั่วไปนี่ใช่ไหม
อ่าก็เราก็แจกใน
อืม ท่านเจาะจงว่าจะแจกของให้เจ้าขุนมูลนายเป็นหลักก่อน
ก็ อ่า ใช่
อืม
อ๋อนี่ก็เป็นหนึ่งใน พระสมเด็จวัดระฆังที่ที่ทันสมเด็จพระจารย์โต้
โอ เหรอโอ้โหอย่างนี้ก็ไม่ธรรมดาแน่นอน
อืม เออ
อันนี้เราพูดถึงพุทธคุณอะไรต่างๆก็ไม่ธรรมดาเพราะตั้งแต่อะไรอะ
อืม
มวลสารใช่ไหมครับแล้วแล้วต้องปลุกเสกหรือปกนี่ต้องสองสมเด็จด้วยซ้ำ
อ่า อ่าใช่
ใช่ไหมครับมวลสารสมเด็จพระจารย์โตแล้วพุทธจารย์โตสมเด็จพระจารย์โตก็นั่งปกเองด้วยเนาะแล้วเจ้าเจ้าคุณทัตนี่ด้วยใช่ไหมล่ะ เจ้าคุณหรือเป็นสมเด็จ
เป็น ก็คือว่าการเรียกเจ้าคุณหรือว่าเรียกสมเด็จนี่ก็คือแบบว่าเจ้าคุณนี่ก็คือเราเรียกย่อเราไม่ได้ไปเรียกว่าสมเด็จ
อ๋อเจ้าคุณสมเด็จอะไรเงี้ยนะอ๋อ
เอ่อก็คือว่าจะเรียก พระระดับ ราชาคณะอ่ะที่ว่าจะเรียกเจ้าคุณนี่ก็คือว่าตั้งแต่ชั้นพระอ่ะใช่ไหม
อื ม อืมอืม
อ่าถ้าไปจนถึงแบบว่าถ้าเลยชั้นลาดขึ้นไปแล้วเขาก็จะส่วนใหญ่แล้วก็จะเรียก ไม่ไม่เรียกเจ้าคุณละก็จะเรียกตาม
อืม
ยศ นะว่าสมเด็จ นู้นสมเด็จนี้อะไรอย่างเนี้ยประมาณนี้
อืม
อืม
นี่ก็ยังแบบสภาพองค์นี้ก็ยังสวยชัดเจนอยู่เลยนะเนี่ย
อ่า
เนี่ยขอบข้างต่างๆเนี่ยผมว่ายังสวยชัดเจน ไม่ได้มีแบบรอยบิ่นรอยนู่นรอยนี่อะไรมาเลยนะถือว่าสภาพโอเคมากนะท่าน
<laughs>
นะจริงๆถือว่าโอเคมากเลยเพราะว่าอันนี้จริงๆมันอยู่ในกรอบแล้วเนี่ยผมผมแกะกรอบของเพื่อนมาให้ดูเนาะ อันนี้เขาใส่กรอบเก็บไว้เลยนะ ส่วนใหญ่พระที่นั่นก็จะใส่กรอบเก็บเอาไว้ถ้าถ้าสมมติเป็นพระที่แบบ
ก็ อืม
ไอ้นี่หน่อยนะเขาจะเก็บใส่กรอบไว้เลย นอกจากบางองค์ที่แบบเขาเขามีเยอะมากอ่ะบางทีมันมันใส่กรอบไม่ไหวอ่ะ เพราะมันเยอะอ่ะมันเป็นหมื่นองค์อ่ะ มันเป็นหมื่นหมื่นองค์อ่ะอย่าว่าหมื่นเดียวดีกว่าหมื่นหมื่นดีกว่า เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คืออยู่ในกรอบผมมาแกะมากลัวให้เห็นไม่ชัดเพราะมันเป็นกรอบไอ้นี่ไง กรอบสแตนเลสนะค่อนข้างแกะง่ายกว่า ก็ถือว่าเป็นพระ พระพระสวยหายาก หายากมากเนาะแล้วก็อยู่ในสายของสมเด็จพระจันโตด้วยเนาะทั้งทั้ง มวลสารทั้งการปลุกเสกต่างๆเนาะก็ถือว่าเป็นพระดีพระสวยหายากอีกองค์หนึ่งเนาะที่เอามาให้เพื่อนๆชมเนาะ นะครับใครชอบหรือว่า ไอ้นี่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราหน่อยเนาะเป็นกำลังใจ ให้พวกเราได้เอาพระดีๆสวยๆพระสะสม พระหายาก นะครับมาให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เรา แค่นี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ ครับผมขอบคุณครับ